ออฟฟิศออฟฟิศทีมออฟฟิศ ไปก่อนปะแกออฟฟิศอะ
ครับ
อันนี้ไปทำ quest ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม ผมเอากุญแจมานะ
ฮะ
ผมมีกุญแจ เก็บกล่องปืนไปก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมขึ้นไปเปิด
คุณยุ่นมี quest มีกุญแจเหรอ
มี พี่ดูกำแพงแตกฝั่งนี้ให้หน่อยเดี๋ยวข้างล่างน่ะซ้ายมือ
อ่าอ่า
ใช่ครับ
เสี่ยวโดนตุ๋ยอ่ะ
ผมดูอยู่ผมดูอยู่แพงแตก
อ๋อ
ดูอยู่ไหม
ของ quest อยู่ไหนวะ ชิบหายแล้ว
อะไรด่าอะไรพี่
ไม่ตรงนี้เหรอ
ออฟฟิศ ไอ้ custom custom เอ่อ
บอก
Farming Part สามอ่ะ
อ่า หันหลังพี่หันหลังตรงชั้น ซ้ายนิดนึงเห็นป่ะกล่องอ่ะเห็นป่ะ
โหควยคนละสีเลย ขอบคุณครับ
<laughs>
เจอละ
ตาเข็ม หลังสุด
พี่อาร์ตทิ้งไกลเกินพี่เดี๋ยวหลงกันเดี๋ยวมันจะเข้าใจผิด
มาละมาละละอยู่หลังคุณยุ่น
คิมไปไหนแล้ววะ
พี่มีคอนเทนเนอร์พี่
เดี๋ยวจะเข้าผมจะเข้าเช็คตึกยาว
หน้าพี่อะ
หน้านั่นคิมนะพี่
ว่าตึกยาน่าจะล่อแฮะ
อ่า อุ๊ยชิบหาย
โดน
ตึกยากยากยาก
พี่แมนไม่อยู่เหรอ
พี่อาร์ตผมบอกว่าให้กดเลขเวลาฮิวอ่ะ ยิงจากกระจกคิม
ตึกยาเหรอ
ใช่
เอ้า
ตาย
เอ้า
ตรงไหน
ไม่มีคนล็อกให้
ออกมาแล้ว
พี่ยุ่นกับพี่อาร์ตล็อกทางเดียวกันหมดเลยมันไม่ช่วยคิมเมื่อกี้
พี่ยังหิวอยู่กินยาอยู่
โอ้
ยิงจากตรงไหนอะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ผม ข้างล่างอะพี่ซ้ายมืออะ
บันได หลังไม่มาแล้วพี่หลังหลังมันหมดแล้ว เนี่ยหัวผม
มีต่างเห็นปะพี่เห็นหน้าต่างปะพี่เห็นหน้าต่างปะมันเกาะต่างอยู่
เห็นเห็นเห็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
อู้
หาห้างถอยก่อน
ระเบิดระเบิด
มีเพนเพน มีเพนมีเพนไหม
หลบไปหลังเลย เปลือก
เนี่ยไอ้บูอะไอ้บูอะพี่กินไอ้บูก่อน
พี่ยุ่นต้องเล็งสูงหน่อยอ่ะพี่พี่ยิงขามันอ่ะ ยิงมันเดินไม่ได้เลย <laughs> แต่ก็ได้อยู่
ใส่เฟือกหน่อยพี่
ผมโดนนัดเดียวผมตายเลยวะพี่
แม่งปาระเบิดมาเต็มเลยว่ะ
ไม่คิมมันมันลูดคิมไปเมื่อกี้ ลูดจากอกไปหัวแล้ว
กด auto ไปเลยพี่
กระสุนอาร์ทิ้งเลย กระสุนไม่ดีจัดเลยพี่ยุทธ เก็บหมดว่ะ ห้ามเลือด
ห้ามเลือดพี่
เออ
เฮ้ยทำไมอยู่ๆไอ้นี่ห้ามเลือดหายวะ
ห้าม
เออ
เหมือนมันก่อนหน้าต่างยิงนะ
มึงไปวิ่งไปเปิดประตูแล้วมึงก็วิ่งหนีมันแล้วมันก็
ไม่ไม่ไม่มันออกจากชั้นหนึ่งมาพี่มันไม่ได้ออกจากนั้นมาเสียงมันไม่มีเหยียบไปนั่น
มา ปาด
ไม่ไม่คือ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ชั้นหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้กูกูกูผิดเองแหละเพราะว่า
แล้ว ผมจะมาฆ่าแล้วอะไรพี่
กูผิดเองแหละเพราะกูไม่รู้ไม่รู้ว่าถ้าบอกว่าอยู่ตึกยาอยู่ไหนเพราะกูมองไปตึกยาแม่งก็คือหน้าต่างชั้นบนกูกูไม่เห็นว่ามันไอ้นี่ไง
พี่ต้องเข้าใจก่อนว่าตึกยามันออกไม่สอง
กูผิดเองอ่ะกูไม่รู้
เมื่อกี้ตำแหน่งพี่ยุ่นกับพี่อาร์ตมันมันซ้อนกันพี่พี่อาร์ตเขาฮิว
ทางพี่
พี่ยุ่นน่าต้องมาแทนพี่อาร์ตเมื่อกี้ ไม่มีเฟือกเหรอ
เฟือกหมดละ
ผ่าละ
ผ่าได้ผ่าได้
รูทนานจัด
ได้แค่นี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอา เอ็ม พี ห้า ไปได้พี่ถอดแม็ก เอ็ม พี ห้า ทิ้งอ่ะ มันใช้สามช่อง เออ เห็นปะพี่ทิ้ง bandage สีเขียว แล้วเรียงของใหม่ นั่นแหละเต็มไปไปเลยพอแล้วพอแล้วไป แอปพอกอูเก้าเก้าห้า เยี่ยรวย สี่ไซส์เอาเอาเอาอย่าหลอนอย่าหลอน
อะไรวะ
กระจกแตกพี่ไปกระแทกกระจกอะ <coughs> ออกได้แล้ว
แต่ก่อน
โอแก๊ส
มันก็ออกได้อยู่มั้งไอ้ข้างใต้อะ
ไม่รู้เธอไปซักด้วยไหนล่ะ
ข้างใต้ออกได้ป่ะมันรู้มันเปิดเปิดวงให้ยัง
โอ้มันยิงกันข้างหน้าให้กูออกไงวะ
ออกไปเถอะพี่ก็ยิงสู้มันดิพี่ก็มีปืน ชิดกำแพงไปพี่ skill play skill play ฝึกไปในตัวไม่ต้องห่วงดอก
แอบ แอบข้างกำแพงไว้
ตั้งสติ พยายามควบคุมสติตัวเองให้ได้
ไม่มี
มีคนอิ่มหนึ่งนาย ไปเลย
ไอสัตว์ไปไงวะกูนึกทางกัน
วิ่งขวาชิดขวา ระวังคนหูดีๆหน่อย
มันเสี่ยงอยู่แล้วอะตรงเนี้ย
ถ้าพี่ยิ่งช้าพี่ก็ยิ่งตายง่ายอ่ะ ใช่ปะล่ะ นี่หิวเลือดเต็มยังอ่ะ
เต็มแล้วมั้ง
วิ่งจำอ้าวเลยพี่ออกขวา ไม่ต้องคิดขนาดนั้นก็ได้ เห็นเหรอวะ
ไปไหนต่อ
ซ้ายเลยพี่ไปไหนฮะ
ออกซ้ายหลังรถนะครับ
วิ่งดัดโบกี้นี่ไปก็ได้
แล้วบอกกี้ไปเลย
โดนทนายยิงปะวะ
โดนโดนไม่ถ้ารัดรัดหลังหลังรถไฟไม่โดนหลังรถกี้ไม่โดน
โดนเหรอ พี่พี่ยุ่นตายนี่กรีดเลยนะ
ทำไรทำไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นคุยกับกูก่อน
ไม่ไม่ออก
ก็วิ่ง ไปเลยพี่อยู่ตรงนี้มัน
อันตราย
ไปทางไหนอะ
เป้าใหญ่
นะออกซ้ายซ้ายครับซ้ายหลังวอกกี้ออกไปไกล
วิ่ง สกราฟข้างหลังวิ่งไปเลยวิ่งยาว พี่ยุ่น หลบหลังต้นไม้เนี่ย ไปกินไอบูโปรเฟนก่อน น้ำเหลือเยอะปะ
หกสิบได้อยู่
เออกินเกินกินเลยแล้วก็กินน้ำแก้วนั้นเอ้ยกินน้ำขวดนั้น
เอาเชี่ยเอ้ยไอ้สัตว์
กินอาหารก่อนก็ได้นะอย่างหนึ่งไม่ต้องรีบ
นั่นคือละไอไอไอบัว
พี่สกราฟอยู่ข้างหลัง
ไอ้แฟกก็ไม่มี
บ่เป็นดอกคนนอก
พี่เอาแม็ก
สกราฟอยู่ไหน
สายตา
สกราฟอยู่ตึกล้าง
กูไม่เห็นวะ
อืม พี่เอาแม็กหกสิบมาเก็บดิที่ไม่มีลูกอ่ะแล้วพี่ก็เอาไอ้สเลว่าขึ้นมา จะได้ฮิวฉุกเฉินได้ มีคน
มีคน
หน้าพี่ รอเลยรอเลย
หมดไหมเนี่ย
รีโหลด รีโหลดพอ
โหลด
เงียบไปละ
โหลดศูนย์โหลดศูนย์
โหลด
รีโหลด
โหลดด่วน
ฮะฮะฮะ
โหลดกระสุน
reload reload ครับ reload กระสุนจะหมดละ
โหลด
สามสิบ หมดยังวะ
ไม่เป็นไรสามสิบก็ยิงตาย
ยิงตายครับเหลือเฟือ
ลูกท็อปทั้งนั้นเลย พี่ ว่ามีอีกคนว่ะเฮียเหมือนก็ได้ยินสองเสียงเมื่อกี้
ใช่ไหม
อืม
ชื่อนี่ส่งเสียงนะ
พี่ พี่แข็งอ่ะพี่ยุ่นพี่ตอนนี้พี่ยังแข็งอยู่อ่ะเพราะเกาะพี่ยังเยอะ
ผมฟังอยู่
ได้ยินปะ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เงียบกริบเลย มันไม่น่านิ่งขนาดนี้นะ ถ้ามันมีอีกตัว
มีเนตปะ
มี
<coughs> พี่ปาชิงเสาดิ ฉีกซ้ายแล้วปาชิงเสา
ก็แบบพัก
เออสวย
ไปได้เนาะ
ไปอีกลูกนึง
ก็ช่วยมันตอบไป
ไม่มีเสียงวิ่ง
เมื่อกี้คือเสียงสะ
พี่ต้องคิดเองแล้วอะ
สะเก็ดระเบิดเปล่า
ไม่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 มีเสียงวิ่งผมไม่ได้ยินพี่ต้องคิดเองแล้วต้อง
ไม่เหมือนกัน ไม่ยินเหมือนกัน
มันได้ของมันเอง
พีเอ็มซีเนี่ย
ใช่แล้ว พี เอ็ม ซี
คุณสำหรับด็อกแท็ก ปืนไม่เอาไม่เอาของมาแล้วกันนะ
ตอนนี้หัวแตกแล้วมา
จริงๆของอย่างอื่นน่าจะทิ้งได้
อ้าวตายคู่
ซ้ายสองพี่ลูกซ้าย
ไอ้เหี้ยค่าสองเห
โอ้โห
สองเลย
รอวะ
เออ ถูกต้องแล้วเมื่อกี้
นี่น่ากูว่าว่ายิงตัวแรกล่วงไปแล้วทำไมแม่งแม่งยังโผล่มาอีกวะ คือเหมือนแบบตอนแรกผมนึกว่าผมยิงไม่โดนเว้ย เออจริงๆ
พี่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 ยุ่น
มาถูก
หมาถูกพี่
หยิบอย่างไวเลย ไอโซคอมนั่นคืออะไรอ่ะ
ไอ้ท่อท่อ
พี่จัดของหน่อย เกาะยูเซกมันใช้เก้าช่อง
ล้างล้าง
ตายห้ามเลือดนะ
ตัวไหนตัวไหน สีแดงอ่ะสีแดงๆอ่ะใช้ก่อน
กดผิดกดเบอร์สี่ไม่ได้กดเบอร์ห้า
กราฟเพย์มั้งแก
คนเอ้ย เอ็น พี ซี
เออนั่นแหละไป
ไป
จิ้มแล้ว
ออกได้แล้ว ครบเซต ไอบูสักเม็ดก่อนไปพี่
ออกไม่ได้ไม่เขียว
พี่กดโอสองทีหน่อย โอ้ไม่มีใครสับสวิตช์ให้ด้วย
งั้นออกไป
คงไปออกนู่นแหละ ทางออกปกติแหละ
ออกนู่นแหละ อืม
หรือไม่ก็ไปสับสวิตช์พี่ คงจะโล่งแล้วล่ะ
ฮิวศูนย์ถึงสองก่อนดิ พี่ฮิวก่อนเลยฮิวก่อนแล้วก็ไปต่อ
แล้วกูผ่าตัดก่อน กูเนี่ยนะ
ไม่นำละเหี้ย
ครึ่งแม็กได้อยู่พี่
ยี่สิบห้านัดแต่แม็กนี่ ครึ่งหนึ่งของหกสิบสามสิบนัดโอเค
มันอาจจะเกินก็ได้อะ about อะ
สู้ๆพี่ผมเห็นพี่เติบโต
สามสิบแปดนาทีว่ะโอ้ยเฮียแม่ง
โอ้โหจะไม่ได้ออกอีกเหรอเนี่ย
อยู่ที่เดิมเลยนั่งขยับไปขยับไป
ทำไมอ่ะ
เอาเช็คกระสุนดิ
พี่ยุ่น พี่ยุ่น
เฮ้ย พี่ลงมาดูข้างใต้นะ
พี่ยุ่น พี่เดินไปสุดมุมเลย
ทางไหน
พี่เดินไปสุดมุมเลย
พี่สกราฟเพย์จะเกิดนะเนี่ยพี่พี่ยุ่นน่า
แล้วพี่ก็กดแซดสองที
เพื่อ
กลัวสกราฟเพย์
แล้วพี่ค่อย ไม่ได้ เออได้ ค่อยกลับมาเอา มันหนัก
ทำไมทำไมทุกคนอยากให้กูไปกดสวิตช์วะ
มันมีสกราฟด้วยตามลงนู้นอ่ะ
กู กูกลัวที่สุดคือสวิตช์เลยนะเนี่ยแล้วไปไหนเนี่ย
ของพี่แข็ง
กระโดดตรงเนี้ย
ของพี่
เนี่ยโดดตรงเนี้ย
พี่ไปกลัวหรอก
นั่นแหละโดดไป
โดดออกแล้วเข้ามายังไงอะ
ทำที่อยู่
เป็นผมเป็นพี่ผมวิ่งออกทางนู้นแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย
เออผมไปแค่บีศูนย์สองอ่ะแหละผมไปลองเสี่ยงเอาข้างหน้าเลยอ่ะ
มันต้องอ้อมข้างหน้านะเว้ย
โอ้พี่ยุ่นยิงไปเยอะแล้วคนไม่ค่อยเหลือแล้ว
ไม่
ก็ใช่เดแต่สับสวิตช์มันก็ได้ไง
ไม่แล้วกูจะโดดกลับเข้ามายังไงอะ
กลับเข้าหลังโอแก๊สไง
ก็วิ่ง
ก็วิ่งย้อนกลับมาเอากระเป๋า
เฮ้ยอาม อาร์ บี จี เอ็น ที่ไหนวะ
ยิ่งช้ายิ่งเสียเวลาผมจะบอกให้
ที่นี่แหละ
จะรู้ว่าที่นี่อ่ะโหพี่ก็ ช่วยผมได้เยอะเลย
โหระแวงขนาดนั้น
ของเขาเยอะไงไม่ต้องระแวงกันแล้วนะ
โอ้
ประตูหลังเข้าได้ปะ
ไปเลยเนี่ยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่หน้ารถอะ
วิ่งไปเลยวิ่งยาวไป
พี่อาร์ต
กาเพ
ไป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 
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
พี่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 มาเดินดูก่อนเลย
เขาไม่ตอบมึงเฉย
อ๋อ
มีคนวิ่งเหล็ก
โห อาร์ บี จี เอ็น ที่ไหนนะพี่ตาม
เงียบก่อนเลย
รู้ไหม
กูไม่รู้
คนวิ่งมาอีกแล้วพี่เห็นปะพี่ยิ่งดึงเวลาคนมันยิ่งมาไงเพราะมันเป็นจุดแบบสัญจรไปไม่ได้อย่าทิพย์
คิดเหมือนพี่เลยว่ะเติ้ล
กูยิงสกราฟข้างล่าง
เบาเบาเบาพี่ยุ่นหยุดหยุดหยุด ได้ยินคนวิ่งไหม ผมได้ยินเสียงจากคอมพี่อ่ะ มีคนวิ่ง มีกุญแจใช่ไหมเนี่ยที่กดอ่ะ มีกุญแจปะ
มี กุญแจ custom อะมี
กุญแจ factory เด็
factory เออ factory
เออ เดินไปเรื่อยๆก็ได้โหแล้วมันคนยิงกันลั่นเลยตรงตึกนั้นอะ ผมถึงบอกว่า scav play มันจะเยอะพี่ช่วงเวลาสุดท้ายอะ พี่น่าไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
กระสุนไม่พอเว้ยกระสุนไม่กระจายกันหมดทุกแม็กเลย
ยิงได้อยู่ พี่รีบไปเดี๋ยวกระเป๋าโดนขโมย
แล้วออกไงไปเอากระเป๋าไง ขึ้นเนี่ย
ก็วิ่งไปโอแกสที่เราเคยวิ่งปกติอะ
แล้วก็ออกประตูเก่าไอ้ที่ที่ผมยิงมันตายแล้วก็อ้อมกลับมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ออกประตูที่พี่ยิงมันตายอะแหละ วิ่งวิ่ง ไปซ้ายซ้ายเออ เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คเช็คจุดที่มี scav ซ้ายขวาขวา ไม่มีวิ่งไม่มีวิ่งไป พี่ต้องคอยฟังเสียงซ้อนที่ไม่ใช่เสียงตัวเองอะ ผมจะพยายามไม่ค่อยพูด
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่ พยายามอยู่
scav ไปได้ไปทิ้งได้ทิ้ง
ปล่อยเลย
ผมบอกแล้วพี่ห้ามเลือดใหญ่ก่อนเดี๋ยวนี้เลขหก อย่านอนพี่ยุ่นพยายามอย่านอนเดี๋ยวมันสู้อะไรกันยาก
ผลนี่หว่าเมื่อกี้
scav เพ
มีอีกมีอีกปืนหนึ่งมีอีกปืนหนึ่งไม่เป็นไร
วิ่งเอาวิ่งล้อซ้ายพี่กลับ <coughs> พี่วิ่งมาทางไหนที่ขามาพี่วิ่งไปทางนั้นอะ
เราไปจะไปตึกไอ้ล้างใหญ่ใช่ไหม
ใช่พี่
อยู่ตรงนี้เองนี่
ที่ภารกิจอ่าฮะ แม่งโคตรเสี่ยว scav play ตอนเนี้ยผมอะ เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ใช่เกาะนี้นะโหพี่ตายได้เลยนะผมบอกให้
น่าจะตายไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งพี่อย่าที่ยิ่งดึงเวลาช้ามันยิ่งเมื่อกี้พี่เพิ่งปะทะตรงนี้พี่ต้องรีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เดี๋ยวพี่ไปโหลดหลอดวิ่งตรงเนี้ยก่อนข้าม
ทำอะไรนะ
โหลดหลอดโหลดโหลดโหลด endurance ก่อนโหลดก่อน
โหลด Endurance คืออะไรวะ
เออโหลดก่อน เอออยู่เฉย
อ๋ออ๋อ
อยู่เฉยถ้าเดินถ้าถ้าเดินแล้วมันจะไม่ขึ้น
ระหว่างเรา
พันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยววิ่งนะ ไม่ต้องเต็มหรอก ไป ดูด้วยครับมีใคร
Scav
ตรงไหน
เอ็น พี ซี ชั้นหนึ่ง
ธรรมดาธรรมดา ไป ไม่ได้ ตายแล้วไปเปลี่ยนแม็ก ไปไปออก ไปเช็ควิ่งไปเช็คทางขวา วิ่งไปให้สุดทางแล้วเช็คขวา เช็คแค่นี้พอ เออพอไปเปิดประตู ฟังเสียง ไม่มีไปเลย
โอ้
โอ้โห ผมคิดว่าพี่ออกไปแล้วเนี่ยชิบหายเข้ามายังเจออยู่ <laughs> ไปลงข้างล่าง
ไอสัตว์คือแบบกระสุนแม่งเหลือแบบแม็กละยี่สิบยี่สิบยี่สิบเงี้ยกูก็เลยแบบไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วไม่งั้นก็ยิงโหลดยิงโหลดแม่งก็ขาดแล้วไง
ลงข้างล่างลงข้างล่าง <laughs> โอ้โหมันยิงได้ลงมาข้างล่าง
โอ้โหแม่ง เอาละครับท่านผู้ชมนั่นก็คือ ตาแรกใน Escape from Tarkov อ่าที่ ได้ หายใจไม่ออกยิงแบบจริงจังมือสั่นไปหมดแล้วตอนนี้ นะครับเอ่อเป็นเกมที่ตื่นเต้นมากแนะนำใครอยากหัวใจเต้นไวๆแบบเมื่อกี้ก็แนะนำเกม Escape from Tarkov เลยครับ ครับและแน่นอนก็ต้องขอกราบขอบคุณผู้เล่นเก่าทุกคนเลยนะครับที่ได้ช่วยไกด์ผมมาโดยตลอดโดยเฉพาะในแมตช์ที่ได้เห็นกันไปในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือคุณคิมนะครับพี่อาร์ตพี่แมนสปุตนิกนะครับผมคุณเติ้ลแล้วก็คุณตามด้วยครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมไม่งั้นผมคงไม่สามารถเล่นมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผมกราบขอบคุณมากๆจริงๆยังไงผม Takeshi ขออนุญาตลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับไปมือสั่นต่อก่อนอีกนิดนึงเจอกันใหม่คราวหน้ากราบสวัสดีครับ